ค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะก็จะมีโพลสำนักต่างๆออกมาสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหลายๆเรื่องด้วยกันสัปดาห์นี้ค่ะเป็นหลากหลายความคิดเห็นนะคะมาเริ่มที่สำนักแรกกันก่อนเลยสำหรับนิด้าโพลค่ะสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำการสำรวจ 1,254 ตัวอย่างระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 กุมภาพันธ์จากประชาชนทั่วประเทศนะคะถามความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อข้อเสนอให้พลเอกประยุทธ์เดินหน้าไปเจรจากับพันตำรวจโททักษิณเพื่อสร้างความปรองดองพบว่า 34.69% เห็นด้วยและอีก 33.57% ไม่เห็นด้วยนะคะที่น่าสนใจคือเงื่อนไขของการเจรจา 22.9% ระบุว่าการเจรจาควรเกิดหลังจากพันตำรวจโททักษิณกลับมารับโทษในประเทศไทยก่อนเมื่อถามถึงความเห็นของประชาชนที่มีต่อการปรองดองพบว่า 36.18% ระบุว่าต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างยุติธรรมกับทุกกลุ่ม 34.19% ระบุว่าทุกกลุ่มต้องเคารพกฎหมายและคำตัดสินของศาล 11.74% บอกว่าทุกกลุ่มเข้าสู่กระบวนการเจรจาปรองดอง ส่วน 7.19% บอกว่าทุกฝ่ายต้องยอมรับผลการเลือกตั้งในครั้งหน้า 7.03% นะคะสนับสนุนการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ทุกฝ่ายและอีก 6.39% บอกว่าเห็นตรงกันข้ามคือเริ่มต้นใหม่หมดด้วยการห้ามสมาชิกทุกกลุ่มการเมืองอดีตนักการเมืองทุกพรรคเข้าสู่สนามเลือกตั้งค่ะ ส่วนกรุงเทพโพลนะคะประเมินผลงานเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครบรอบ 6 เดือนของการทำหน้าที่นะคะเก็บตัวอย่างระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 กุมภาพันธ์ค่ะจากนักเศรษฐศาสตร์ 28 องค์กร 66 คน ประเมินผลงานการบริหารเศรษฐกิจในภาพรวมของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยให้คะแนน 5.62 คะแนนจากเต็ม 10 นะคะซึ่งเป็นคะแนนที่สูงกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เคยได้ 4.08 คะแนนและสูงกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ที่เคยได้ 5.12 คะแนนโดยการประเมินรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้คะแนนมากที่สุดในด้านการบริหารจัดการค่าเงินบาทเสถียรภาพค่าเงินบาท 6.51 คะแนนและได้คะแนนน้อยที่สุดในด้านการเติบโตของเศรษฐกิจ 5.19 คะแนนค่ะ สำหรับการประเมินผลงานตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้คะแนน 6.62 คะแนน สูงกว่าคุณยิ่งลักษณ์ 3.66 คะแนนนะคะ ส่วนผลงานรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจพบว่ารัฐมนตรีพลังงานณรงค์ชัยอัครเสรณีได้คะแนนสูงสุด 6.15 คะแนน รองลงมาเป็นหม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลรองนายกด้านเศรษฐกิจได้ 6.07 คะแนนค่ะ ส่วนผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือพลเอกฉัตรชัยสาริกลยะ รัฐมนตรีพาณิชย์นะคะได้ 5.2 คะแนน คะแนนเฉลี่ยรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเท่ากับ 5.69 คะแนน ขณะที่ผู้ว่าแบงค์ชาตินะคะประสานไตรรัตน์วรกุลได้คะแนน 7.54 คะแนน ซึ่งเป็นระดับคะแนนสูงสุด สุดท้ายเมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์ควรมีการปรับครม.หรือไม่ พบว่า 34.8% บอกว่าควรปรับค่ะ เพื่อให้มีรัฐมนตรีที่มีความเชี่ยวชาญ เปิดทางให้มืออาชีพเข้ามาทำหน้าที่แทน ส่วน 21.2% เห็นว่าไม่ควรปรับเพื่อความต่อเนื่องในการดำเนินนโยบายค่ะ